รายการจานเดเนี่ย นะครับอืมนะครับโซเชียลสงสัยพิเชษโทรหาใครก่อนสั่งปิดประชุมหนีสภาล่มไปไม่รอด มีเสียงปิ่มน้ำมากกว่าฝ่ายค้านแค่สิบหกเสียงประชุมแต่ละครั้งแม่งก็ล่มตลอด ก็อยากเป็นรัฐบาลที่มันไม่มีเสียงเพียงพอเพราะฉะนั้น แค่เอาตัวพวกท่านให้รอดยังยากเลยและจะเอาเวลาสติปัญญาสมาธิที่ไหนมาช่วยเหลือประชาชน รัฐบาลชุดนี้ เอาตัวยังไม่รอดเลยมีเสียงปริ่มน้ำเกินกว่าฝ่ายค้านแค่สิบหกเสียง ผมดูแล้วเนี่ยอยากรักษาอำนาจของตัวเองไว้ อยู่ไปก็เท่านั้นนะมีเสียงเกินอยู่แค่สิบหกเสียง ประชุมที่ไรก็ล่มประชุมที่ไรก็ล่ม นะครับ นะ เอ่อทำให้พวกชาวเน็ตหรือชาวโซเชียลสงสัย รองประธานสภาพิเชษ ยกหูยกหูหาใครพอยกหูทีไร นะครับนะปิดประชุมทุกครั้ง ขณะที่ทีวีรัฐสภาเผยภาพพิเชษไปนั่งทำหน้าที่ประธาน ห้องกระทู้ถามแยกเฉพาะอะไรเนี่ยนะเห็นนะ คือไปไม่รอด ประชุมที่ไรก็ไปไม่รอดเพราะฉะนั้นนะไม่สามารถประชุมอะไรได้ออกกฎหมายก็ไม่ได้ แล้วจะอยู่ไปทำหอกทำดาบอะไรรัฐบาลชุดนี้จริงไหมครับพี่น้องคือ พวกตัวคุณแต่ละคนเอาตัวไม่รอดเลยพรรคก็จะโดนยุบพรรคจะโดนว่าไอ้นี่ก็มีคดีไอ้นี่ก็มีคดีโอ้โหชนะติดหลังกัน โอ้โหแผลเต็มตัว แถมองค์ประชุมก็เป็นไงไม่เพียงพอ นะครับเราก็ไม่รู้อะไรยังไงนะ มติอนุกรรมกกตดำเนินคดีหัวสองร้อยยี่สิบเก้าราย โยงพรรคสีน้ำเงินส่อยุบพรรคก็ส่อไปเรื่อยนะ การจะยุบพรรคสีน้ำเงินไม่ใช่ง่าย นะพรรคสีน้ำเงินนี่เส้นใหญ่ตังเยอะพวกเยอะ นะไหนจะมีพรรคสีน้ำเงินไหนจะมีอะไรสวสีน้ำเงินอีกเงินทองก็เยอะมากมายผมว่าการจะยุบพรรคเขาไม่ใช่เรื่องง่าย ออกข่าวไปส่อยุบส่อนู่นส่อผมว่ายากนะ พรรคสีน้ำเงินเนี่ยตังเยอะเส้นสายก็เยอะอืมนะ นะฮะ นะครับสมเด็จพระสังฆราชรับสั่งให้จัดการเต็มที่พระกระทำเสื่อมเสียภูมิธรรมรองนายกเร่งหารือสุชาติสังคายนากฎหมายสงฆ์เพิ่มความเข้มงวดเอาสักทีเถอะ ปล่อยปละละเลยมานานแล้วครับ เอาสักทีครับอ่านะฮะสวกิตติศักดิ์สี่นาทีที่ผ่านมาแฉอดีตเจ้าคณะจังหวัดพิจิตร นะครับเอ่อคือมาเฟียสงฆ์ใช้อำนาจโดยมิชอบตั้งเจ้าวาดวัดบางคลานเพื่อผลประโยชน์ปกปิดความผิดหลังมีลูกกับสีกาอืมมาแล้วพี่กิตติศักดิ์จุกรูนะครับจริงเท็จยังไงก็ให้ไปฟ้องพี่กิตติศักดิ์แล้วกันนะเขาบอกว่าเจ้าคณะเป็นมาเฟียนะครับเราก็ไม่รู้ว่าใครมาเฟียหรือมาฟรีแต่ที่ผมเจอนะส่วนใหญ่จะมาฟรีไม่ใช่มาเฟียหรอกมาฟรีคือมากินแล้วไม่จ่าย จุกรูพี่น้องว่ายังไงกันล่ะครับ นะครับนี่สวท่านว่านะอืมสวกิติศักดิ์เนี่ยอืม มีอะไรบ้างครับ เอ่อกันมาธิการความมั่นคงสภาผู้แทนราษฎรลงมติออกคำสั่งเรียกแพทองธารเข้าชี้แจงเรื่องคลิปเสียงหลุด ในวันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมนี้ถ้าไม่มานะครับจำคุกได้นะ นะนะครับเนี่ยนะครับก็เรียกแพทองธาร นะครับว่ามาครับ เออบิ๊กต่ายไม่ก้าวล่วงอดีตรองผบ.ร้องศาลปกครองปมถูกให้ออกจากราชการนะ นะครับรองผบตรคนนี้ก็ไม่มีใครหรอกก็คือท่านรองโจ๊กหวานเจี๊ยบ นะครับความหวานเจี๊ยบของพี่โจ๊กเนี่ยนะครับนะนะนะโจ๊กหวานเจี๊ยบนะฮะว่ากันไป จุกรู นะครับจุกรูอ่าสวัสดิ์น้องแท้นี่ก็ นะแชร์เพจทนายคลายทุกข์ไปนะครับอืมอืม ขู่เด้งผู้ว่าผู้กำกับเกียร์ว่างเอี่ยวยาเสพติดภูมิธรรมบอกสามเดือนต้องมีผลงาน นะถ้าไม่ work เปลี่ยนอืมเปลี่ยนเมื่อไหร่นะผู้กำกับเพื่อไทยหมดอ่ะสีแดงหมดอ่ะ นะผู้ว่าสีเงินก็จะกลายเป็นสีแดงหรือเปล่านะอืมนะครับจุกรูนะครับอืมนะครับอ้างว่าทำเพื่อลูกเงินสามร้อยกว่าล้านที่หายไปนะ เอ่อหนูหมดไปกับการพนันออนไลน์ไม่ใช่หรือจ๊ะอืมอันนี้ไพวันเขาบอก หนูทำเพื่อลูกหนูจำเป็นต้องนอนกับหลวงพ่อ นะหนูจำเป็นต้องมีผัวหลายคนเพราะว่า หนูทำเพื่อลูกเงินในบัญชีสามร้อยกว่าล้าน นะหายไปกับการพนันออนไลน์หรือเปล่า นะครับอันนี้ก็นะ ไพวันนะเขาบอกนะครับ จุกรูเพื่อลูกหรือเพื่อ slot machine หรือบาคาร่าเราก็ไม่รู้นะครับลูกมันมีหลายอย่างลูกเต๋าก็มีลูกเราก็มีนะครับบาคาร่าก็เป็นลูกเราหรือเปล่านะครับเราก็ไม่รู้ไฮโลก็เป็นลูกนะอืมจุกรู อืม มีอะไรบ้างครับอืมนะฮะ นะครับตำรวจไซเบอร์บอกนะครับเป็นไงครับเตรียมนิมนต์พระ วางรูปเอี่ยวพนันออนไลน์ เอาตายแล้วครับหลวงพี่หลวงพ่อเดี๋ยวนี้นอกจากแทงสล็อตบาคาร่าไฮโลแล้วยังไง ยังมีพวกพนันออนไลน์อีกแล้วครับจุกรูบ้านเมืองเราเนี่ยแม่พอรวยแล้วนี่เงินก็ว่างไม่รู้ทำอะไรหนึ่งหาเมียสองเล่นการพนันสามลงทุนเก็งกำไรทองปล่อยเงินกู้ทำธุรกิจโอ้โหเดี๋ยวนี้พระนี่มันแบบนะไม่รู้มันจะยังไงกันเนี่ย เอ่อนะครับ อืม นะครับมีอะไรบ้างจ๊ะนะบุกห้องเย็นยึดซากเนื้อลอบนำเข้าสี่สิบเอ็ดตันเครื่องในแช่ฟอร์มาลีนโอ้โหฟังแล้วน่ากลัวนะแถวแถวปทุมธานีคลองหลวงยึดซากเนื้อ อ่าซากเนื้อลักลอบ นะครับกระจายขายนะ แล้วก็แช่ฟอร์มาลีนกินเข้าไปตายหรือเปล่าวะเนี่ยอืมน่ากลัวนะเนี่ยจุกรูนะครับนะจุกรูนะครับใครมีปัญหาข้อกฎหมายคดีความก็โทรมาถามทีมงานจานเดได้นะครับยินดีรับใช้พี่น้องนะประชาชนที่เคารพรักมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านนะครับอืมจุกรูนะครับอืม นะครับวัดยังเป็นที่พึ่งทางใจนะครับนะอย่าเพิ่งเหมารวมนะผบตรบอกนะครับ นะท่านผบตรอย่าเพิ่งเหมารวมจุกรู นะครับจุกรูนะครับอืมนะครับว่ากันไปนะจ๊ะอืม นะมีอะไรบ้างจ๊ะ จุกรูนะครับนะบิ๊กต่ายผบตรถกด่วนศูนย์สยบพระ หารือปกป้องพุทธศาสนาในเมื่อสำนักพุทธศาสนามัน หย่อนยานนะครับหย่อนคล้อยนะครับนะนะตามที่ท่านรัฐมนตรีสุชาติพูดมันหย่อนคล้อย ในเมื่อการทำงานมันหย่อนยานและหย่อนคล้อยมันไม่เอาจริงเอาจังทำไมตมาตำรวจต้อง อ่าต้องตั้งศูนย์สยบพระ จุกรูนะครับนะนะครับสำนักพุทธศาสนาเนี่ยยุบทิ้งดีไหม ยุบทิ้งดีกว่าไหม ถ้าบ่มีไกด์แบบนี้นะ ช่วงนี้ให้ผ่านวิกฤตพระไปก่อนแล้วค่อยเข้าวัดอืมตอนนี้ก็เข้าโรงแรมไปก่อนนะครับอืม มีอะไรบ้างครับ บิตคอยกำลังราคาพุ่งอ๋อครับ นะครับผบตรชื่นชมการทำงาน นะครับของบิ๊กอ่าบิ๊กเต่านะครับทำงาน ได้ดีมาก น้องชาย อืม นะครับนะแพ้ทองทานนะเอ่อลั่นฟื้นศรัทธาพุทธหลังพระสงฆ์ประพฤติผิดโอ้ พอมีกระแสปุ๊บเนี่ยโหนตลอดนะแม่อิง นะวันๆนี่ทำอะไรพาลูกไปหาหมอหรือเปล่าเห็นดูข่าวอืมจุกรู จุกรูอืมนะครับ นะนะเปิดใจพลทหารธนพัฒน์ หลังเหยียบระเบิดเห็นขาตัวเองแล้วบอกกับตัวเองว่าหมดแล้วอนาคตแต่ก็ไม่เป็นไรในการมาเป็นทหารครั้งนี้สมัครใจมาพร้อมสละแล้วเพื่อแผ่นดินก็ขอแสดงความเสียใจกับพลทหารธนพัฒน์นะ คุณทำเพื่อชาติครับ นะนะครับ มีอะไรบ้างครับ อ่านะพระประพฤติผิดธรรมวินัยจุดเปลี่ยน ลั่นเดินหน้าฟื้นฟูศรัทธา ศาสนาพุทธรับมือความเปลี่ยนแปลง ยุคใหม่นี่แพทองธารชินวัตรจุกรูนะครับ นะบอกตรงนะผมไม่เห็นแพทองธารทำอะไรเลยเนี่ยพอเนี่ยมีอะไรปุ๊บมาแล้วคอนเทนต์มาแล้วโอ้เปลี่ยนนะเปลี่ยนคนอื่นมาเป็นบ้างละ เอาใครก็ได้เอาใครล่ะ ชัยเกษมบ้างละเปลี่ยนละดูแล้วมันหมดสภาพละ จุกรูหมดสภาพนะครับนี่อะไรเนี่ย สำนักพุทธมอบอะไรเนี่ย ประสานเจ้าคณะผู้ปกครองอืม นะเอ่อนะครับ ให้สึกพระที่มีการวิดีโอคอลกับสีกาอืมโอ้สึกไปเถอะต้องปล่อยให้เขาประจาน ต้องปล่อยคลิปปล่อยอะไรให้สื่อมวลชนอะไรต่างๆประจานถ้าไม่ประจานก็ไม่สึก นะครับคนอะไรไม่รู้เป็นคนหน้าบางจัง นะครับต้องปล่อยให้ประจานถึงสึกนะนี่เรียกว่าพระหรือแพะเนี่ย นะครับหลักฐานไม่แน่นไม่จนต่อหนักหลักฐานก็ไม่สึกจริงไหมครับพี่น้องที่รักทุกท่านอืมนะครับจุกรูนะ โอ้ มีอะไรกันบ้างเนี่ยครับวันๆเนี่ยมีแต่เรื่องพวกนี้นะ นักท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวจีนหายหมด นะครับไทยวูดครับลำบากไม่มีใครมาเที่ยวเมืองไทยแล้วลำบาก ผมเองก็ไม่เที่ยวเมืองไทยแล้วครับเดี๋ยวปลายเดือนยี่สิบห้าหรืออะไรเนี่ยผมจะไปเวียดนามไปเที่ยวเวียดนามไปดูความเจริญดูอะไรต่างๆเขาแต่ก่อนนี้เขาจนกว่าเราตอนนี้เขาแซงเราไปจนไม่เห็นฝุ่นแล้วเวียดนามเขาขับรถอยู่ข้างหน้าเขาหันมาแล้วเฮ้ยไทยอยู่ไหนวะ เฮ้ยไทยอยู่ไหนวะอ่ามองไม่เห็นฝุ่นเพราะอะไรเพราะผู้นำเราเป็นไงมันไม่ค่อยมันมีความฉลาดแต่ฉลาดไม่เพียงพอในการที่จะแข่งขันกับเขาเราจะไปบอกว่าโง่ไม่ได้หรอกนะก็เรียกว่าผู้นำเราเป็นผู้นำที่มีความฉลาด นะแต่ความฉลาดไม่เพียงพอในการที่จะไปแข่งขันกับประเทศอื่นข้อสองผู้นำเรา ไม่มีอำนาจ ต้องรอก็แล้วแต่พ่อพ่อว่าไงก็ว่าไปสามผู้นำเราไม่มีความคิดอะไรเป็นของตัวเองวันๆก็เป็นไง นะยืนอ่าน iPad อย่างเดียวผู้นำเราเป็นไงไม่มีสติปัญญาหรืออะไรในการบริหารชาติบ้านเมืองก็วันๆก็เป็นไงอ่าอ่าทำแต่คอนเทนต์ไม่มีอะไรนะครับนี่คือเวรกรรมของประเทศเรา เราเลยไม่รู้จะทำไงทุกอย่างมันแย่ไปหมดจ้ะพี่น้อง จุกรูนะครับนะเตือนนะครับพวกที่ใช้ เอ ไอ ทั้งหลายนะวันนี้มีสามคดี นะครับมีสามคดีมาปรึกษาผมคดี เอ ไอ นะครับพวกที่ไปเอา หน้าตารูปร่างอะไรของเขามาแล้วก็มาทำเป็นเล่นเป็น เอ ไอ เขาเริ่มมีการฟ้องแล้วฟ้องทั้งคดีลิขสิทธิ์คดีทรัพย์สินทางปัญญา คดีอ่าอ่าอะไรเขาเรียกอะไรวะพรบคอม พี ดี พี เอ นะครับเพราะนั้นใครที่ทะลึ่งตึงตัง นะหรือเป็นคนในวงการ เอ ไอ เนี่ยอย่าไปเอารูปร่างหน้าตาของเขามา เอาภาพของเขามาใช้โดยไม่รับอนุญาตเขาเริ่มมีการฟ้องร้องกันแล้ววันนี้มาปรึกอยู่ปรึกษาอยู่สามคดี นะครับนะปรึกษาสามคดีเพราะนั้นเนี่ยพวกทะลึ่งตึงตังพวกตอตอทั้งหลายอ่ะ ชอบเอามาทำเป็นเอ่อเอาหน้าคนนั้นมาเอารูปร่างคนนั้นมาเอาอะไรต่างเขาเริ่มฟ้องร้องแล้ว นะครับคดีความก็เยอะก็ต้องกราบขอบพระคุณก็ทำให้พี่เดก็ได้มีงานทำ นะครับนะเพราะฉะนั้นก็อย่าไปทำไปทะลึ่งตึงตังเอาข้อมูลเอาหน้าเข้ามาเอาเสื้อผ้าเอารูปร่าง อะไรต่างๆเข้ามาแล้วก็มาทำเป็น เอ ไอ สนุกโปกฮาสักพักก็หมายสารก็ฮาไม่ออกแล้ว นะครับนะนะครับอืมนะครับมีคนถามว่าทนายอนันตชัยอยู่ไหนเขาไปอยู่บ้านเขา เออนะครับเขาทำงานคู่กับพระศาสนานะครับจะไปให้เขาปราบพระได้ยังไงอะนะนะครับนะอนันตชัยก็ต้องไปปราบกับใครนี่อาจารย์อะไรนี่ชื่ออะไรวะอาจารย์อะไรวะ ที่ปากจัดๆเลยนะอืมชื่ออะไรอาจารย์เบียร์อาจารย์เบียร์อนันตชัยก็โต้กันไปโต้กันมาเพลินดีออก นะผมรับฟังได้ทุกทุกค่ายนะครับ อนันตชัยก็เพื่อนผมนะอาจารย์เบียร์ก็พูดมันดีนะใครชอบก็ไปดูไม่ชอบก็ไม่ต้องดูจะไปยุ่งยากอะไรชีวิตใครชอบพี่เดก็เข้ามาดูไม่ชอบก็ไม่ต้องดูแค่นั้นจะไปยากอะไร อ่าไม่ชอบก็กดออกชอบก็เข้ามาจุกรูแค่นั้นเองข่าวปากท้องหายไปเลยข่าวพระกบตอนนี้ลำบากครับข้าวของแพงค้าขายยากอืมลำบากนะครับนะเออ อืมไม่รู้จะว่ายังไงนะครับ อ่านะฮะจุกรูอืมนะครับ นะนะครับว่ากันไปนะใครมีข้อมีปัญหาข้อกฎหมายคดีความอะไรก็ว่ากันมา อ่าตำรวจเข้าพบพระพรหมบัณฑิตเพื่อขอคำปรึกษาและรับการตรวจสอบเส้นทางเงินของอดีตพระที่สึกไปแล้ว นะครับได้ประสานงานแล้วนะครับ ไม่ได้ค้นกุฏินะอืมแค่ไปขอคุยหน่อยเส้นเงิน อสอบถามเส้นเงินรู้เรื่องไหมอืมนะบรรดาเจ้าคุณทั้งหลายเนี่ย เออนะเดี๋ยวนี้เจ้าคุณเนี่ยก็ลำบากนะตอนนี้นะคนแม่งเริ่มไม่ค่อยเชื่อแล้วพวกเจ้าคุณทั้งหลายเนี่ย นะไม่รู้ว่ามีเมียกันกี่คนอะไรนะ อ่าอืม มีอะไรครับ นะวันๆก็เยอะแยะนะสารพัดนะ เออจุกรูครับจุกรูพี่เดก็ นะอ่าให้ความรู้กันนะมีปัญหาข้อกฎหมายค่ำคืนก็โทรมาได้นะครับด้วยความยินดีรับใช้พี่น้อง นะนะครับอืม อืมนะครับฟอกเงินอ้างยี่คดีทุจริตเลือกสวคืบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พบเส้นเงินโยงนักการเมืองสามสิบจังหวัดโอ้โหหมดแล้วมั้งเนี่ย ประเทศไทยมีเจ็ดสิบอืม นะครับนะครับพวกหลอกกดเงินกดอะไรต่างๆนะนะครับปัญหาเรื่องราวต่างๆในประเทศไทยนี่มันเยอะ นะครับพี่น้องครับ นะนะครับนะก็อาจารย์เดย์ก็มากันทุกวัน นะปัญหาชู้สาวฟ้องชู้ฟ้องหย่านี่ก็เยอะวันๆนะ มีคนชอบมาปรึกษากันในเรื่องชู้เนี่ยจะหย่าผัวหย่าเมียแบ่งสมบัติอะไรเยอะปัญหาที่ดินข้างเคียงหลอกลวงฉ้อโกงชวนลงทุนวันๆนี้โจรเต็มบ้านเต็มเมืองอะนะครับนะคืนรถคืนบ้านกันทั้งวันโทรถามจะคืนรถคืนบ้านยังไง นะเออจะเลิกกับเมียเลิกกับผัวยังไงวันๆเนี่ยปัญหาน่ะหนี้สินอะไรต่างๆเยอะแยะนะครับนะใครมีปัญหาอะไรก็สอบถามกันมานะจุกรู อืม นะครับเออนะฮะ นะครับนะครับก็รายการก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์อาจารย์เดนะ นะครับเดี๋ยวนี้มันก็ปิดกั้นการมองเห็นน่ะ วันๆไม่รู้ว่าบางทีก็นั่งพูดอยู่คนเดียวหรือเปล่าไม่มีคนดูนะครับ ตราบใดเพื่อไทยยังอยู่ทักษิณคือนายกตัวจริงที่ผ่านมาคือจุดๆนะนะครับนี่ไงก็มีคนเขาเชียร์ก็มีทำไมพระขาดสติไม่รู้เหมือนกันต้องไปถามเขาดู